อ่ะ
เนาะ
เด่นห้าวะเถอะ
เรื่อง
ล่างนี่บ่เปลี่ยนแปลงแท้ห้านี่
บ่เปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่ว่าขันหนังสือมาหรือบ่มาตัวใดก็ตามบ่เปลี่ยนของเจ้าของบ่เปลี่ยนหาเนี่ยมันค่อนข้างจะ
เด่นห้าเม็ดเดียวเลย
มันจะคนจะสูงมันออกไป
อืม
มันค่อนจะสูงมากๆถือบ่ถือก็ต้องเอา
ครับ
ตัวนี้เราหนีบ่ได้
57 ก็ได้
ตัวเดียวตัวเดียวทีนี้รออยู่เนี่ยน้องซื้ออยู่
ครับ
อ๋อ
คือว่านั่นเฮ็ดไว้ได้มี56ที่บ่ดับ
อืม
บ่
แม่น
ตัวที่มักที่สุดแล้วนี่
อยู่ในเกมนี้แล้วเนี่ย แต่ว่าเขาได้ลง56ก็เนาะไป
ตัดเอาก็ได้ในสามตัวนี่เนาะ
แต่ว่าเดี๋ยว56คือว่ามี56ตัวนึง
ครับ
มี55ตัวนึง
ครับ
ห้าหลักสิบเลยว่าเถอะพอมั่นใจห้าหลักสิบว่าเถอะอ๋อ
แม่น แม่นมี 58ตัวนึง ที่ตัวที่มันสินั่น50จะ ดับทั้ง50ดับทั้ง05นะก็สิว่าระวังระวังตรงนี้
ครับ
ครับ5005
แม่นก็ถือว่าคงจะบ่มีตัวเนี่ย
อ๋อ ครับ
หรืออาจจะมีใครพี่น้องซื้อน้ำนะ
อืม
ก็บ่มั่นใจ แต่ว่าเลข901เนี่ยมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งออกมาเห็นหรือสิเป็นเก้า
กอดคอออกมาสามตัวเฮงไหนพอสไล
เคยเป็นคือกัน
901 นี่
เคยเป็นคือกัน